ต่างๆที่เขาเกิดรูปแบบนี้อย่าง,ยงคนที่มาจากพิษณุโลกจริง <หา S 1> ล่องระหว่าแล้วก็มันนี่ยังอุ้มไว้แล้วรถกระมุนไปตลอดคนก็อ,นอยู่ในรถนั่นแหละไม่ร้อยไปหาซิกเมตรเลยเจ้าค่ะฟงไปเออตำรวจสันนิษฐานว่ากันว่าฟองออกในแบบเพือตายเพราะว่ารถนี้มุแนแยแยเลยอืมแค่น,นั่นแหละมันก็มีผู้อุ้มออกิบอกให้หลวงพ่อฟังต้นหลวงตอนที่หลวงไปตาเขาแล้วมันเกิดแบบใด เอปเนยบเบาตัวเองเป็นผู้เป็นเองกับตัวเองตัวเบาคือ่อนผมชนใช่ไหมครับผมมีสติอยู่ครับผมสตีแบบพยายามเบรอยู่ครับผมแล้วพอชนเหมือนแบบเออหลับไปเลยครับผมแบบมืดครับผมแล้ว เออก่อนเปิดตาได้มันมีเหมือนแบบแสงสีขาวเพื <c oughs> ่อสายขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าขาวหมดแล้วก็เพอ่ลืมตาได้คนระับผมพอลืมตาก็อยู่ข้างทางมีคนช่วยอยู่เอออันนั้นแหละผลอันเกิดจากการส่งชานของเข้าองอันนั้นแหละว่ามีแสงขาวๆอันนั้นแหละโตหุ้มมาไว้นั่นนะแต่บอกว่าจะเราคนนมันนะเวลามันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอุบัติเหตุมันจะเห็นผลตอนนั้นแหละ ไอตอนนี้น่นนะจะเพิ่งจะล่าใจว่าโอ้ไ่ได้ยังบ่เป็นยังดอกหลายเหตุการณ์หลายคนเลยเขามาบอกให้ฟังแบบแบบมันมืดมันตัดความรู้สึกออกแล้วแต่ว่าข้างในนั่นมันได้มืดมันมนีสว่างออกขาวๆนวลๆน,น,นั่นนะ่ะเหมือนบ่หลาดเออนั่นแหละแล้วมันเป็นลงมากมันก็นลุ่มนง้มันเป็นลุ่นี้แขเนยละแต่เขาบลูตอนนั้น พอแสงหรือว่าสมาบัติจนหุ่มไปแล้วที่ว่าแสงข,า,ขาวๆนั่นแหละตอนที่แสงขาวๆมันพุ่งออกมันนวลๆข,ขาวๆออกมามันหุ่มกายเฮาอะไรไปมันแหละบกป้องตนเองหวันที่ไปเถออการเลี้ยนกระจเย็นมากขึ้นมีผลในการเลี้ยนดีขึ้นแมืแนเปล่ะแม่กระดังตีตัวก็กระดิ้งเดาถื <c oughs> <c oughs> อขอไทยห,ย,หยหลายๆอย่าง กุคือคือให้กันโหลดผู้ได้ห้องหักจักไม่หยาดหยาดของห้องเองแต่เวลามันมีเหีดเห็ดลายอย่างสิบไปพึ่งไผ่เขาบ่พึ่งคนเองมีหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อเขาไได้ป้องกันไผ่เด้อโตไผ่โตมั่นเฮ็ดเอาเองเต่บ้านมีดอกเลี้ยนของขังให้ติดโตสติตัวเองมีอยู่แล้วเนาะก็เอาโอ้ยมันเป็นสิบสิบล่ยเราแหลกที่กองมาก เขาน่ะลมันเนาะเหมือนกันผูเก็ตพิศนุโลกเป็นหัวแล้วแบบตื่นเต้นกันอาบตอนแรกม่หลวงพ่อกับเทนเรื่องเอออุบัติเหตุว่าเออถาม่าสีทรัพย์สินก็จะเสียชีวิตค่ะู้อชื่นใจหลายถึงเรื่องคันเสียทรัพย์สินมากจำนวนมากหรือไม่ถึงขั้นเสียชีวิตเลเด่นแกว่าดยองค์ชาติรักษาไปเลิกเสียเฉพาะทรั์สินใจยัเลือชีวิตอยู่หเอาไม่ไกลนนะเนาะตัวเสียได้มันตกก็มันเป็นแล้วพหสิอยากให้เป็น ตายไปสนุลลกมากแลวรถเร็จให้จัดเม็ดอนรถนนห้าไม้ไกระไรแล้วาแบบหน้าซึงตา,าบานเลายเจ้ายใจดอกที่สำคัญกะ่ะคือโวมาแบบเฮยย่ามคือแบบแต่ว่าฟังค่ำหลวงพอตลอดสามปีแล้วก็ค่ะคือแบบพาร์เรื่องแบบ แบบให้มันโศกเศร้าให้มันนูนนี่น่ะมันมันบ่เกิดขึ้นเลยค่ะเพราะว่าแบเออความจริงปรากฏอยู่ตอนหนาแล้วจะเอาอีหยังนะคะตอนนี้แบบสตินี่สําคัญมากๆเลยค่ะถูกต้องแล้วนั่นแหละต้องทําไว้ใจค่อนคลายประเด็จขังว้นหยังหาเรื่องให้มันโศกเศร้าหาเรื่องให้มันแข้นคนมันก็บ่าแข้นมันบ่ดึงมันบรากฏบ่เกียดผู้นั้นผู้นี้เดต่เคยทะเลาะกันหาปีซีปีขึ้นหลังคิดไปให้มันโมโหมันโมโหนั่นแหละมันตัดนั่นแหละมันละ เดีวคนดีผมห้าเห็ดเอาเองอแต่ห้าเห็ดห้าก็กิดูุจักในตัวเองห้เาเองดอกอันฟังเพิ่นบอกเห็ดทั้งใบสันเห็ดแบบนั้นถืบอบ่เห็ดแบบนี้ถืบอบ่จะพึ่งเห็ดสะ <c oughs> ก้อนลงวอยเห็ดไปสะก้อนสุดจะมาถามผลผลมันหลายตัวคลองจะเกิดกับตัวของเองตัวคลองถือลู่นี่ตนเองดอกก็เน่งแล้เกินว่าขึ้นตนเองเดอ้อมันพอคุ้มข้อไบ่ได้ดอก ไปเก็บก้อนหินกูไว้เงาเก็บ <laughs> <laughs> แล้วมันสิให้ผลตอนเ้ามีอุบัติเหตุเจ็บใครเด็กพ่วยก็บ่ค่อยปวดบ่เจ็บใน,นร่างกายเด้ม,มันจะเข่าของมันเองเลยหนึ่นกระเพิ่นมันตัดปุ๊บเมื่อดุ๊บในขณะที่กายร้อยแสงสว่างเกิดขึ้นระวังมาผ่านดูกระเพิ่นนุ่งพ่อบอทั้งที่เลยค่ะว่า เราต้องปกป้องตะคองนั่นแหละสร้างกำลัง,งอของเจ้าของเองกำลังชาญของเจ้าของเองชาญเกิดเป็นผลแห่งสมาบัติ์ห้ามปเข้าใจกว่าสมาบัติ์ที่ยังเออเรียกว่าเป็นบุญญาลิิตเป็นเกราะป้องกันตนเองซึ่งเฮามันมันเหนือเหนือวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ไดเออมันจะหุ่มร่างกายให้ไว้ไม่ว่าหนึ่งกองเฮามถึงปลอบนหรือตกบุกลงชาวบ้านงสงการสร้างว่าจะตกแห้งๆจะมาเก็บเพราเป็นยัง แต่สังว่าถือขันสียชีวิตแค่เสียทรัพย์สินแต่ชีวิตยังมีอยู่หรือว่าห้าไม่ก็ได้ดอกตะกี้ห้าก็ยังบ่มไม่หยัยแม่นทางพอเรต้องเป็นเสียดายติดเมื่อผ่านตรงนี้ไปแล้วะคือว่าเจ้ากับในเวรนมาเอาถึงขันชีวิตวัดนี้มันได้บุญกับมันเลยสะใจมันเอาหบเสร็จเลยเบิดเบิดเบิดกรรมต่อกันแล้วอย่างอื่นก็จะเลื่ลงเรื่องเอง เรื่อว่าเหตุไปเถอะการจะเลิ่นโดยโฟกัพซับรือว่าการเงินการงานการเลี้ยงแต่ก็ดีทั้งนั้นแต่เนี้ยเสดวกดเอาแต่กี่มันมีผู้คนติดติดกักัดที่อ่าต่อไปมันเขาีมหละนี่ผู้ผู้าเอาชีวิตหลอดเดาะมันก็เหตุการณ์พุทธการแบบสุมาณะสามนณรไปให้ผู้ได้อวยพอให้เขาก็บุกอวยพอวัดพูเกเจ้าเอาพระ บอกว่าเออไปไปต่างการเวลาผ่าสวดมนต์เด้อร์ก็ผ่าทำวัดนั้คนะ่ะถึงเวลานั่งหยักมันเข่ามาว่าใดเงี้ยบละเออมันเว้นเวลาของมันเองโอกูฟังคำน้ำพระดีกว่าลูกหยักกับเ่าหง่จิกรรมพ่อหยกักผู้นี้ก็ไม่อายุถึงร้อยยี่สิบปีซูมันหนักเติ่นสุมันหนัสมานิ่งเกินเหตุการณ์ลักษณะคใครกันไม่หละเหมือนเขาเจ้าชีวิตแต่ผู้นี้ทรงชานรักษาตัวเองเป็น บริสุมื่อละลายเป็นห่วงแบบว่าดูตรงเฮดเดอร์ซอนหรือจับหมั่นใจออยังละมาคืนมันต้องแบบแห้งๆดอกอเอาแค่นึบๆนิดหน่อยหรือเอาแค่นิดหน่อยพ็ละสองสามครั้งแค่เหลือตาดูลายจมูกหายจะเข้าออกเข้าออกตัวนี้นึบๆบอะพอละไปเรียนออะพอละไปทํางานแค่นั้นบ่ได้ทช้มากบรได้ตั้งท่าอีกอนั่งเก้าอี้คัดสมาดยืนอยู่ได้ทั้งนั้นจินเข่ามันก็เป็น เง้ยเวลาเข้าคืนครับรถเป็นรถอ่ะนั่นแหละมันเป็นอัตโนมัติแล้วตังตังตะกียร์จริงๆมองว่าว่าอยากจะทำยูยูเนี่เพราะเหตุใดมือหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงตะกี้ลูกกอย่างนี้เหตุใดกับแบบย่างเหตุบ่ถึงกับว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้ยูโบ่แล้วสุดมือนี่หมั่นใจเราจะค่ะหลวงพ่อนั่นแหละคือตั้งสั่นแหละนั่งไายหนักไายเบาอียังเปิขึ้นแบบอู้อัศจรรย์กินข้าวก็ได้ครับรถก็เป็นทำงานไปยู่ พ่อท่านอยูกับเพนบางทีเขาบอกท่านเบ็ดเป็นเขาเลยขาดกันนี่เอามันแมนบ่มันได้อยู่บ่แมนค่ะแมนเออบานี้แมนบ่บาดแบบเราผลของตัวเองที่เห็ดได้ที่เขาตกลงกับร่างถึงสายเลือดบาบาลูกบาบาร์ที่น้องหรือแม้กระทั่งมารดาบิดาเขาดูไ,ไดก,ก่เขาเขาประสึกว่าอบอุนอ่นผ่อนคลาย พอใจห้องเย็นพลังแห่งความเย็นกมดีนะมันบบกแผ่สาดไปาเหางโถห้องมันรับความรู้สึกกันได้คนะห้องยู่ดอกมันเบาเบาแต่ว่ามันดากูเห็นด้วยไหมมูยูว่ามูยูไหวดีมันเป็นแบบนี้มันเบาเบาเด่๋ยาห้องหลับได้หรือลักษณะนั้นตอนนห้องแพรพลังความดีความใจเย็นของเขาเองมันแพรเอาเองดอกผู้ได้ยุ่ใกล้ก็รู้สึกคอนมกลย แก่ๆเฮาน่คือพอเก้ามาหาลุงคอเนี่เป็นสบายสบายเป็นคือบ่ทุกยังเลยนี่บ่ฝึกฟ็สกกร้สางเป็นคือเก้าแก่กว่าลาบ่า <c oughs> เห็นบ่ฝึฟกเอาในเด้อนี่กระไยเ <c oughs> ฟือกเอาอันนี้เป็นการสมบัติของของป้องกันตัวของเองตัวเองนั่นแหละป้องกันตัวเองดีที่สุด ตังแต่กระสานเขาจะเดินทางเข้าสูข้อมายแต่ว่าก้อนสุดทายคนมันสิเก็บแค่คนชงชานบ่อเก็บเดอ้อมันตัดเข่าของมันเองเลยมันไปเลยบ่หงมือเออุอูนมันไปของมันแล้วถ้านมีหายแซี่ยวเซี่ยวและตั้งแต่กระซานมันต้องไปตายอยู่แล้วตะกี้ก่ย,ย่างแบบเอ้แต่ตั้งแต่สองมือที่เราที่หลวงพ่อว่าเรื่องว่าเออตั้งความปรารถนาไว้แล้วก็ว่างมันจะถึงแต่กายัางปรารถนามันก็จะไปถึงชื่อเรื่องของพันิุ์าอะไรตรงนั้น ลูกเข้าใจเราจะืมนั่นแหละจุดหมายมันกว้างไปแล้วแต่ตอนปัจจุบันตั้งค<ะ>่าสิเหตุบัรทุกนี่บ่มแม่ความนออีบ่แม่ความว่าโอ้ยสัตว์ใดสัตว์ใดไกลเกินโตัวมแย่แบบนั้นแค่บ่คิดจะกใดอย่างมันก็เป็นแล้วจังว่าอยู่ตั้งปัญหาคิด่อจากได้นั่นแหละมันว่างแต่ก็อยูในความรู้สึกนั่นแหละปัจจุบันแค่ ว่านั่นแหละปอที่เขากักตังมากกับบริษัสนทนากับเพิ่นเนาะคือคู่บาอาจารย์เทุกท่านสิคือกระเป้าตั้งแต่เพิ่นไปหูุดหดมากโอ้ยุณเป็นตาด้าย์บนาเด้เออแล้วก็กระหดมากแต่ว่าหลวงพ่อจับเทคนิคมันเลยเอามันดับที่จิตนี่หว่ามันาะคือดับที่กายมันต้องไปทรมานตัวเออแต่ว่าลัดสั่นขัดเอายอดมันมาให้เห็ดเอารถลัดสั่นหลวงพ่อจะว่าโอ้ Hết bảo đây bảo khẩu trái xưng là phải tái không không khẩu là cái hết tàu xe xâm đi ờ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  ดูเป็นเดือนแล้วมันยังป่เข้าใจอยู่ว่าสันเลยโอ้ยอ้วนอีปสรรคะไรคำตอบที่แบบดีงาบกับกับเพื่อนไดจาค่าลูกกระจ่างแจ้งหละจะไปในพ่านมันไปไม่ได้เพราะมันอยากอเแค่ลูกในปัจจุบันลูกยังรู้ซึกตัวไงถ้าเ้ารู้สึกโตัวในโตห้าอีในปัจจุบันเฮาเองมันพอไปคิดถึงผู้อื่นคิดว่าไม่มองตั้งมองตั้งไปว่าพอคิดถึงเฮ้คิดถึงลูกมันก็ไปหาลูกล่ะ เขา,าคิดถึงทรัพย์สมบัติมันไปอยู่นัทรัพย์สมบัดปัจจัยขาดบุญไปข้างญี่ปุ่นเด้แต่ถ้าเขาอยู่กับลมหายใจนี่แต่เขาส่งชั่นคล้องแล้วปฏิตายแลนเขาลมหายใจเองดับไปอีคือเขาบ่ได้เห็ดหยังแต่เขาเห็ดไปตอนผิดตอนที่เขาปกติบุฟฟ่น,ต,นตีออ้เป็นอัตโนมัติดอกเป็นแบบคุณจะถึงบ้านานอ้นอยคุณจะได้บ้านนอยคุณบอกแล้วคุณจะไปในบ้านนั่นเดียวมันหนัมันบ่ได้ไป มันพนบางเจอนี่คนแนกงงานเออโหประสาทเออม,มาหยุดนะเป็นเดือนนึองบอกอ <c oughs> เข้าใจยังอยู่นี่ที่เข้าใจกันละกรดามซองซามือละเนาะพี่ชาไมยังถามหลวงพ่อมาบ้านตั้งใจไปฝึกไปฝึกเด้อ เพราะว to so ่าการเงินการงานแนี <ht> ่ยควปลอดภัยในชีวิตตลอดทั้งโลกบ่่คอยกบิดวกโลกไม่เกณฑ์นะนะถ้าแค่แค่มือละเทือนี้เกียจมือหายวกไม่เกณฑ์โลกก็ดึงม่อคอยเราเบาบางแบบพันโลกอีเบนนีอิเบนบักเบนอีเบนที่นี่แอดมินกันอะไรมันอยู่ที่อะเวลาเบาหวานขึ้นคักๆมันแค่รู้สึกอโตว่าเบาหวานขึ้นลง ไปเช็คเบิ้งถึงขันตายว่าเป็นอย่าง <Ừ. S 1> ไปไปเช็คร่างกายเนี่วยเป็นแบบนั้นแต่ว่าใจเนี่ยเป็นโล่งๆเป็นรวางๆโอ้เป็นกนาดนี้เขาทุกไปเรื่อยๆเขาตัหูซุดนตัวเขาเองกระบอกของเขาเองบัดไปเช็คเบิ้งนันมัน,ม,นมันขึ้นแห้งที่สุดแล้วสามที่ลอยอ่ะแต่ว่า,าความรู้สึกคือธรรมดาอยู่แต่ว่าหูอยู่ว่า ตอนนี้เบาหวาน,น,นสิ 300, 400ย,ยังชาวนาสิสามร้อยสี่ร้อยเลยู่เห็นเปล่าล่ะปวัดเบื้องแมกจริงจริงแต่ว่าผมคือปกติอยู่เมืองศรัทธกันั่นแหล,แลเะ,ปะ,ะนนเ,ปเป็นกระดาษพุทธประก้อนนึงว่ะเป็นได้มก็กระตายกูกระตายที่กำลังหนาวมา <laughs> ต,ต้องบอักเก็บเมื่กี้ักเก็ตมันปวดเด้เป็นมันบักเก็บมันแค่ว่าเอ๊ะรู้สึกว่าตอนนี้เบาหวานขึ้นตอนนี้ต้องไปกิน นำตาลมากินอีหยังอะไรอหนึ่งต้องมากินมันก็นาผู้ใดฝึกผู้ใดหูผู้ใดประสบผู้นั้นสิเข้าใจดีที่สุดยังกับวัตถุตัวเองดอกฟังเพิ่นเพิ่นก็เว้าซื่อซื้อเล่นมีก็เว้าให้ึ่งฟั่งซื่อตัวเฮาเฮ็ดเองเป็นเองนะเข่าใจแรงรับก็บ่าคอยฝันแม่นคิดอีสิ่งไปเลยประจันตลงบ่อจะเอามื้อตื่นก็ว่ายังกุคันกินข้าว ตื่นขึ้นมากแต่ขึ้นเราได้ค่ะลงคอตื่นขึ้นมากแต่ึ้นเลยอัดตโนมัติแล้วขึ้นปั๊บปั๊บพร้อมปันเลยเกิดจากการฝึกของเฮ้าบ่แมันการคิดเอาฝึกโดยประสบการณ์ตัวเองถ้าเกิดคิดงากแล้วมันจากได้มันจากเป็ี่นทุกคนว่าพอที่ฝึกไปฝึกมากมันก็เป็นเราเองว่าเร็วเด้สามสองสามปีมีพร้อมสามสิบคนเลย เกิดเป็นมหาจับเห็ดหลับมือหันมือเอาออกมาให้ก้นเห็ดน้ำใดง่ายๆพวกเขาเก่งดอกเดือนมึงเคยวิสุขโรคเดียวกูแท้มาสามสิบปีสุขเหดเดือนเดียวหนึ่งจับเทคนิคดึงอันนั้นอันนี้ออกมาฝึกเพื่อว่าอะไรเติมไปฝึกยังไงวัดเขาซีซิ่งเก่ามึงสุ่มซด ของนั้นห้าหมื่นสิบหมื่นเป็นธรรมาดาปกติว่าจะได้เคล็ดลับตัวนี้หน่าโอเคเราปลกข้าวโขกดีกว่ล็ลองปล่อกมีบุญหลายกว่ล็ล <laughs> องปล่อยความนับเอาง่ายๆนหนึ่งเนาะเอาผู้ดึงไปโศตายมากใครตัวมันบาา้าฟาฟาตายอยู่น้องพูน้องหาฝนนี่แบบคนเดียวเว้ยเวลาลมเวลาฝนเวียนฟาถึงมันลงตามภูเขานี่มันธรรมดาเด้ข้าวอยู่คนเดียว มันเสียเขาสวดคือหัวใจเขาเกขาดออกันเด้ธรรมดาดิคนนั่งสวคยอกันเดินพระรานเหินเลยเอ้าแม่คิงอาคูโรดต้งแต่ยานต้งแต่ยานเดบนอันห้องคู่นนยานเบน่ครมันไม,ม่ยังบึงนก็พึ่งลบหายใจตัวเองคนมันกระตุกลอมออกมันนั่งยังอยุ่ยืนลบนี่ยะมันดับปุ๊บ ดูเขาดูเขาดูเขาทเทคนิคนตัวใดนอตอนจังสิตเดี่ยวนอตัวไรงานตัวหลักพักกังเกิดเอาลอดตอนมาทั้งเกิดเหตุการณ์บางคนจะคุ้นค่าดอกนะลวงาบาดเกิดเหตุการณ์อะไรต้องห่วงไวชีวิตของมิ่งคุ้นค่ากับเจ้าของเพียงใดเจตโตโรตุเมื่อไรมียังอีกว่วอเออ มาลูกเนี่ยขยับหน้าเน่าเนเขาลูกอยา่มาทน้าีร่อนอย่างมวยยู่ไก่เออ้ร้านให้ยุไก่ร้านเพื่อนเจ้าพันไรพวกได้ว่าสิบวกเพื่อนตาเบียนครับเออเพื่อนผมไปขับรถข้าหลวงภูนะวิบินฉะระนซสังเกรีเพ็่นสีบบัวัตน อยู่วัดสำราญมัอว่านมาพ่าท่านมาพ่าท่านครับผมได้ทั่วหาพี่นิงท่มาผีกวยวันนี้พี่ยบบก,อกยอว,ว่าบวชเลือดจะไปบวชน้ำหลวงหลวงพ่อหลวงพูคนก็เลยบอกว่าบวชน้ำหลวงหลวงพ่อมานมุ่มยังจังคังกเกินไปบานนี้พี่กวยจะติดต่อหลวงพ่อเนี่ยวไปามากมันสอบาผมชีวามากให้บานผมกว่อ้บานนบานนีน้ันดอก จกัออกมนอปูกเลยแบบจาหนีมันไม่ได้บวดนี่ไปไทยไปไล่ไนีหรอเปลจกกเลย,ยม,มล้ <c oughs> มวี่เรียนหลวงพ่อครับเป็นยังดอกแล้วพ่อหังไล่ยู่ซขึ้นสิมาอยู่ <c oughs> บอกไม่ใชไม่ไหนหรอกามว่าว่าเราหาดหงที่ว่าไทกเดอนรมาครับโอ้ยเอาซาดนมาสูดหจุนจุกลงจีบอยากบวดบ่ บัวเอามันค <toys> ือบวกตัวก่อนมันมันมันยางบินถวายนะมันลูกปูตลอดนะครับหลานเพิ่นเพิ่นยางน้นบวชมันเรียนมาจบมันพอดีแกก็คือป่วยแล้วก็เพิ่นเลยอยากให้บวชน้ำลวงฟองมันโง่เพื่อนเพิ่นพราวหลังหันหลวเพิ่นเพิ่นเบาเขาแกลมากเหมือนกับผมไปลรับสิมาเนี่ยังไบาบ ไา้ตายเชียรดฟานบอว่าเชียร์ต้องมุกนี้เลยมันเป็นนังบอกเชียรอกไปแล้วอันผู้สิบุกไปบวชบวชแล้วเรากปันไปกับนโมหรอกคือม้าหอาเป็ู่กันที่นังตักันตมมเน็นไรนีไทยผไทเาจัดนลีไหยนั่งหตาเดียรนะมคยกระเทมอป่าปวดเนาะ พราะมันหายแบบนันคไ้วาน่าบ้หลังคอักผิงายแบนี้ยนสี่ดียาก็เนาบ่ห้องหายหรอืนีเหมือเมาเอาหอหายแล้วจะา่า้เวลาุญไทยมุญนั่นเนาะการบวชโอแล้วก็จมแล้วไปบินแบนไปใสยู่ใส่กบไปได้อเลาการนี้ก็ไม่ได้บวชแต่กะว่าทิมแม่น้อมแลว ปูปูคนนเทไหร่้รับเจ็ดสิครับน่ัน่่งเม้บ่าไหเรานยังดอกงเสียดอกพวกเท่าไห่มียังใหญ่บมียังเสียดอกโตมันเองอาละโตนเองอถึงเองเขกเขาถึงเขาขนาดมาพอหนึ่งมันก็ยังอยู่เลยเท่าเดิมนี่นึกถึงเงินน้มนเนาะนึกถึงเงิน ผู้ใยที่เคยผ้ามานนะะเจ้าค่ะที่ยางมานคินมาแบย่หลานเจ้าแฝ่ก็ดีเจอกันขหน่อยก็เลยถามว่าสิ่ป้้างในล่ะเจ้าข้าว่าสันโอ้สิไมบวดสิไปบวชที oui. บดด่บวานอ,อมานไปที่เราว่าสันเดี๋ยวจไปส่งบม่ว่าสันดูควักงมันยนางมาได้หน่ยนางไปดเอย <laughs> อยางเราก็มี มีใจสิกะมีคือนกันยางมากเลยนี่ห้องส่วนขึ้นรถมานหาเหมือมบมาอยู่ในอาจยหนึ่งเมื่อยางเมื่อถาถูแบบตั้งใจขนาดเลยเต่ผู้หนึ่งมาจากคนแกมบวชตลอดชีวิตเด็กชี้มือจะมาพูนระวงปูแล้วอย่างนีบวชยนนี้วมา มากเหลี่มจโอ้บอกเรล้วพอบอกว่าเป็นยังดนงนาานผมวข้แลมีี่เป่วตนะเอ้วผมดุมผมต้องเป็นไปใองข้าอบเดียนลุงพอมนนุกนะแหนกมึงแอียนเราฟังตัใจหลงปู่ก็คืออยากให้หลังอยากให้ยุ่งมันอยู่พ่อแม่อยนพ่อเพราที่แรกพื้นนั่น ผมองว่าผมหูวตจก,ก็ทีกป่วยนะครับผมไปบวชพุน่นเหรววะาัก็หลวงพ่ตอตาเอาละหันหลวนพ่นนะอไปบอกเนี่ยมัมตรงบวชได้ว่าทำ้านะสันาไปห้ามเหนะมืเมอเช <c oughs> านนาก็มีป่วยเจ็๊ยบงอเงินเงินอครับาอฝาก่อร้อย่าไปวินถาบาทมันง่งเหมือถามนะครับน้ยานน้ำหวงพอใช้ก็ว่าจะไปบวช ก็ป่ากอแสด่ตเปงดอกบ่มีได้บมีเสียบียังดอกตัวมันเองนั่นแหละไปเจอกับ้าหตัวไฟตัวมันตัวไฟตัวมันนี่มัเรียนของตัวไาเ่า่เป็นยังมันมีงานยังอีกบะชุดนานี่ กันห้ดเนาะชอบแต่งคนหนาวไปตัานเน้นี่บทนี่นี่นไดเน้นที่บชใหม่เเจ้าคะเม่อกี่นี่เจ้าค่ะโอ้ยบอท่านดอกน่หกกันจะสีติดดอกกับพกกองพกกองนี่บอท่านดอกบ็ต้องไปกระดาดอกเน่นู้เดียวนึ่งจังจะต้องมันี่้อกตอนนี้เพื่ดไปน้ำหลังกันน้โม่เน่ะ <N> <N> นอนต้องกันตักันตัวกันมีสัญญาข้าวจะ <N> ข่าว่าอู้ทจะไดขคาบอกขน่อยนย่ว่าส่นไปเดินประสบการณ์อย่างไปประสบการณ์นี่จขาข่าวว่าสันเทีนผีเรารอเพื่ิอบอกกันเขาอันสัมผัสไร่สดในหนาสูงยังไงดีครัเอมื่อวาวเาจะต้อฟังเป็นหน้านี่เป็นหน้ามีเด้ <N> เป็น เงี้ยสีงานขงเขาเปในกำแพง่า,งาได้ต้องผ่านเลยค่ะจังว่าเดี๋ยวให้อีเบนตั้งกล้องใหรอเุณ <c> ห <oughs> มูฝัดมาถวายค่ะเนนั่นและหนับลงน้ำตาล อร่อยีสิคิโลอโห้าแบบตอนตอนจะคุยกันนะตอนนี้หนาจะใกล้หอยอะไรลับมามึบอมนี่คือลระไปข้างไหนวะเจ้า่ะนี่่ถาการกินข้าวเป็นี้หนีทางอะไรบหลอกไบเป็นหอหลอกบ จันหลวงพอไปเลยจ้าเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเป็นชิน้อนนี้ขึ้นนึงค่ะค่ายหลวงพอไปเหตุอะไรเลยจ้ะจ่าลวงพ่อเลย่้องมันเข่าแจกกันดีเราล่ะเบื่อประสบการณ์แล้วผูคนชิ้นมานอนที่มีพอดีแหละคนประชุด